บทที่เก้าสิบสี่ นายน้อยจะรับน้ำชายามบ่ายไหม เหวินฮวยจือที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหยุดและมองด้วยสายตาเย็นชาและความตายเพียงพอที่จะฆ่าคน เจียงชาชาปิดปากของเธอและหน้าแดงไปทั้งตัว หลังจากที่น้ำพ่นออกมาคอของเธอก็สำลักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงเริ่มไอเหมือนพายุ เหวินฮวยจือปรับท่านั่งกอดหน้าอกและมองเธอต่อไปอย่างเย็นชา เจียงชาชาวางมือข้างหนึ่งบนโต๊ะและปิดคอของเธอ ในที่สุดเธอก็สามารถหายใจได้อย่างราบรื่นหลังจากไอแต่ทันทีที่เธอเงยหน้าขึ้น เธอก็เห็นใบหน้าที่สงบเสงี่ยมและอ่อนโยนของเหวินฮวยจืออีกครั้ง ช่วยด้วยเธออยากจะหัวเราะจริงๆ เธอกัดริมฝีปากและพยายามควบคุมตัวเอง เธอคลำหาผ้าขี้ริ้วและเช็ดน้ำออกจากโต๊ะอย่างเงียบๆ ในไม่ช้าเหวินฮวยจือก็มองออกไปนั่งลงตอนนี้อารมณ์ของเจียงชาชาซับซ้อนมากตอนนี้ เธอแอบถือโทรศัพท์คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วส่งข้อความกลับหาเขาโดยใช้บัญชีพาร์ทไทม์ของเธอ ฉันอยู่ในชั้นเรียนและฉันก็เหนื่อยมาก เมื่อเธอกำลังจะคลิกส่งเจียงชาชาก็รู้สึกผิดโดยไม่มีเหตุผลและเหลือบมองเขาอย่างแอบแฝง มือของเขาวางบนแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์และนิ้วเรียวเล็กของเขาก็เต้นรัวอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าเขาไม่ได้พิมพ์บนคีย์บอร์ดแต่กำลังเล่นศิลปะเปียโน แว่นตาบนสันจมูกสะท้อนแสงสีฟ้าอ่อนจากคอมพิวเตอร์ ดวงตาใต้เลนส์นั้นอ่อนโยนราวกับผู้ชายที่อ่อนโยน ดูเหมือนว่าเพียงการรี่ตาลงเล็กน้อยเท่านั้นที่จะสามารถความเย็นชาได้เล็งไปที่เหยื่อจะถูกเปิดเผย เสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำตาลเข้มถูกใส่ให้พอดีตัวและติดกระดุมทุกเม็ดอย่างประณีต ใบหน้าของเขาหล่อเหลาและริมฝีปากของเขาเม้มตรง ห้องทำงานของประธานเงียบมากจนมีเพียงเสียงเขาพิมพ์บนคีย์บอร์ดเท่านั้น เธอไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรเมื่อรู้ว่าคนที่ตอบข้อความของเขาคือคนที่อยู่ตรงข้ามเขา นิ้วของเจียงชาชาสั่นและในที่สุดเธอก็คลิกส่ง หลังจากส่งไปแล้วเธอก็รีบก้มศีรษะลงและแกล้งเขียนโดยแอบมองเขาจากหางตา ไม่นานเธอก็ได้ยินว่ามือของเหวินฮวยจือบนคีย์บอร์ดหยุดลงหลังจากคลิกไม่กี่ครั้ง เขาเอนหลังและมองดูโทรศัพท์อย่างสง่างามดูเหมือนเขากำลังพิจารณาว่าจะตอบอย่างไร ในไม่ช้าเจียงชาก็รู้ว่าเขาได้ตอบกลับแล้ว ถ้าถามเธอว่าทำไมเธอถึงรู้เพราะโทรศัพท์มือถือของเธอไม่ได้ปิดเสียงเลย ความเร็วอินเทอร์เน็ตของเธอดีมากและวินาทีต่อมาหลังจากที่เขาส่งข้อความ โทรศัพท์บนโต๊ะทำงานของเธอไม่เพียงดังขึ้นเท่านั้นแต่ยังสั่นอีกด้วย หลังของเจียงชาชาแข็งทื่อ และเธอรู้สึกได้ถึงสายตาจางๆจากเหวินฮวยจือที่อยู่ตรงข้ามเธอซึ่งตกลงมาที่เธออย่างไร้ร่องรอย จากนั้นเขาก็หันออกไปเธอถอนหายใจด้วยความโล่งอก เธอจงใจรอเป็นเวลาสองนาทีก่อนที่จะดูโทรศัพท์ของเธอในเวลาอื่น เธอต้องการดูว่าเขาส่งข้อความอะไร ทันทีที่เปิดโทรศัพท์ข้อความบนหน้าจอก็สะดุดตาเธอ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักครับครู บนแผนที่มีร้านน้ำชาอังกฤษดีๆอยู่แถวแถวมหาวิทยาลัยชิงหนานครับ ครูจะรับน้ำชายามบ่ายไหมฉันจะสั่งกลับบ้านให้คุณ เจียงชาชาจ้องมองที่เขา เธอไม่แน่ใจว่าคำพูดที่อ่อนโยนและมีน้ำใจเช่นนี้มาจากคนเจ้าเล่ห์เหวินหวยจือ ทำไมเขาถึงแตกต่างจากเหวินหวยจือในสหภาพนักศึกษามาก คลิกเพื่อเข้าสู่ WeChat สิ่งสำคัญคือเขายังโพสต์อีโมติคอนสองมิติที่น่ารักอีกด้วย คอของเธอยังคงคันจากการไอเธอหัวเราะไม่ได้และหัวเราะไม่ได้เลย เหวินหวยจือไอ้เจ้าเวรคนนี้ยังคงนั่งอยู่ตรงข้ามเธอ เจียงชาชากัดฟันยื่นมือออกและโหดร้ายกับตัวเองเป็นพิเศษโดยบีบเนื้อต้นขาของเธอแน่น เมื่อมองขึ้นไป เธอเห็นชายที่อยู่ตรงข้ามเธอสลับขาและจิบกาแฟอย่างสง่างาม ลองคิดถึงข้อความที่เขาส่งลับหลังอีกครั้ง เจียงชาชาไม่สามารถกลั้นเอาไว้ได้ เธอระเบิดหัวเราะออกมาอีกครั้งและกลัวที่จะหัวเราะเกินจริง เธอไออีกครั้งพยายามซ่อนเสียงหัวเราะที่สั่นคลอนของเธอไว้ เธอไอและตบโต๊ะหัวเราะหนักมากจนปวดท้อง เสียงที่ทุ้มลึกและไพเราะของชายคนนั้นค่อยๆดังขึ้น รองประธานคุณเป็นโรคลมบ้าหมูหรือเปล่า เขายังคงถือถ้วยกาแฟแล้วยิ้มดวงตาจิ้งจอกของเขาปิดลงเล็กน้อยแล้วมองไป ไม่ฉันสบายดี เจียงชาชาตอบเป็นระยะระยะเมื่อเธอหัวเราะจนท้องแข็ง เธอใช้มือข้างหนึ่งปิดท้องและโบกมืออีกข้างหนึ่งกลางอากาศ ฉันสบายดีจริงๆ เมื่อเห็นว่าเธอสะอึกสะอื้นด้วยสีหน้ามีความสุขและเจ็บปวด ราวกับว่าเธอไม่เคยเห็นอะไรมาก่อนเหวินฮวยจือก็เงียบไป เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยและจิบกาแฟอย่างสงบอีกครั้ง ตลอดบ่ายต่อจากนั้นเมื่อใดก็ตามที่เจียงชาชาเห็นหน้าของเขา เธอก็ระเบิดเสียงหัวเราะแปลกๆ การหัวเราะทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างมากและเธอก็มองเขาด้วยสายตาที่ลังเลราวกับว่าเขาได้ทำสิ่งที่เหลือเชื่อ ความรู้สึกนี้ยังคงอยู่กับเขาเขาจึงนิ่งเฉยและเย็นชาตลอดบ่าย สภาวะของเจียงชาชาคงอยู่จนกระทั่งโรงเรียนเลิกในช่วงบ่าย เสียงระฆังโรงเรียนดังขึ้นและคนอื่นๆก็เก็บข้าวของและเตรียมตัวออกเดินทาง แต่เธอยังไม่ได้ปิดหนังสือโดยถือยางลบไว้ในมือและยังคงจ้องมองมันด้วยรอยยิ้มไร้สาระ เมื่อหลินเสี่ยวเสี่ยวเข้ามาและเห็นฉากนี้เธอคิดว่าเธอบ้าไปแล้ว เมื่อเห็นว่าเจียงชาชาไม่ตอบสนองไม่ว่าเธอจะเรียกเธออย่างไร หลินเสี่ยวเสี่ยวก็ไม่รู้ว่าเอาความกล้ามาจากไหน ปกติแล้วเธอกลัวเธอมากที่สุด แต่วันนี้เธอกล้าที่จะยืดนิ้วออกแล้วสะบัดเจียงชาชาต่อไป โอะ เจียงชาชากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วเงยหน้าขึ้นมองด้วยความโกรธเพื่อดูว่าเด็กเหลือขอคนไหนกล้าทุบหัวเธอ หลินเสี่ยวเสี่ยวเป็นคนเข้มแข็งแต่ก็ใจบางเมื่อเห็นผมของเจียงชาชาระเบิดขึ้น เธอก็รีบหดตัวลงและพูดอย่างเสียใจ รองประธานทำไมคุณถึงปล่อยให้ฉันเรียกคุณหลายครั้ง พระเจ้าเมื่อเห็นว่าเป็นเธอเจียงชาชาก็นั่งเอนหลังในที่นั่งของเธอ จากนั้นเธอก็ตระหนักว่าเพื่อนร่วมชั้นเกือบครึ่งหนึ่งในชั้นเรียนไปแล้วและเธอก็รู้ว่าโรงเรียนเลิกแล้ว เธอก้มศีรษะลงและเริ่มเคลียร์ของบนโต๊ะ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นลูบแก้มที่แข็งกระด้างจากการหัวเราะ ตอนนี้เธอหัวเราะที่เหวินห้วยจือเพราะเหตุการณ์นั้น เธอทั้งยิ้มและหัวเราะ เธอไม่คิดว่าวันนี้จะผ่านไปแบบนี้ ท้ายที่สุดแล้วเธอปฏิเสธที่จะให้เหวินฮวยจือสั่งน้ำชายามบ่ายแบบซื้อกลับบ้านให้เธอ คุณวุฒิการศึกษาของเธอเป็นเรื่องโกหก แน่นอนว่าเธอไม่สามารถอยู่ที่มหาวิทยาลัยชิงหนานได้จริงๆ เธออยู่ในห้องเดียวกับเขาที่สมาพันธ์นักศึกษาในเสินจิง ถ้าเขาสั่งกลับบ้านให้เธอจริงๆเธอจะขอให้ใครเป็นคนรับให้เธอ เธอไม่รู้ว่าวันนี้โรงเรียนเลิกเร็วเธอจึงเช่ารถหรูตามเวลาปกติ เธอก้มหน้าลงและมองดูเวลายังมีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเต็มก่อนที่รถคันหรูจะมารับเธอ เธอโทษตัวเองที่ไม่ระวังเจียงชาชาซึ่งเพิ่งเก็บกระเป๋านักเรียนของเธอก็เดินกลับมาอย่างรวดเร็วมาก นั่งเท้าคางของเธอด้วยความเบื่อหน่ายเธอไม่สามารถกลับบ้านได้ในขณะนี้ได้และไม่มีที่จะไป เมื่อเธอมีเวลาว่างเธอก็คิดถึงภารกิจของเธอ การจัดงานเลี้ยงสี่ล้าน นอกเหนือจากรายได้หลายแสนหยวนจากการขายชานมแล้ว ยังมีเงินเล็กๆน้อยๆที่ได้รับจากงานพาร์ทไทม์สามงานอีกด้วย เธอคำนวณเงินที่เธอได้รับโดยทั่วไป ลบด้วยค่าใช้จ่ายตามปกติในการรักษาบุคลิกของลูกสาวที่ร่ำรวย ค่าใช้จ่ายมาเร็วกว่ารายรับ เงินปัจจุบันของเธอมีจำนวนมากกว่าหนึ่งล้านเท่านั้น ซึ่งน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของสี่ล้านและตอนนี้หลักสูตรในแต่ละวิชากำลังจะสิ้นสุดลง และการสอบปลายภาคก็ใกล้จะมาถึงแล้ว อีกไม่นานก็จะถึงวันหยุดแล้วเธอควรทำอะไรในงานปาร์ตี้ เธออยากจะตายจริงๆหลินเสี่ยวเซียวไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่และจู่ๆก็แนะนำให้ไปที่สนามบาสเกตบอลเพื่อดูการแข่งขัน มีอะไรน่าตื่นเต้นมากเกี่ยวกับเกมนี้ เจียงชาชากังวลเกี่ยวกับกระเป๋าเงินที่ว่างเปล่าของเธอ หลินเสี่ยวเซียวกระพริบตาที่น่ารักของเธอ แน่นอนฉันจะไม่ดูเกมฉันจะไปดูหนุ่มหล่อ พวกเราที่เสินจริงมีชื่อเสียงจากการมีหนุ่มหล่อและสาวสวยมากมาย และแม้แต่หนึ่งในนั้นก็สามารถฆ่าคนดังทางอินเทอร์เน็ตตัวน้อยในวิดีโอสั้นๆได้ทันที นี่คือการบอกความจริงเจียงชาชาบีบแก้มนุ่มบางๆบนใบหน้าของเธอ ทันใดนั้นเธอก็ตระหนักได้ว่าผิวของเจ้าของร่างเดิมช่างน่าทึ่งเพียงใด ไม่เช่นนั้นเธอคงไม่สามารถฝ่าฝูงชนหนุ่มหล่อและสาวงามในเสินจริงได้และกลายเป็นขวัญใจเมื่อเธอย้ายไปโรงเรียนอื่น ขณะที่เธอพูดหลินเสี่ยวเซียวก็พูดและเธอยิ้มอย่างน่ากลัว เธอมีสีหน้าชั่วร้ายจริงๆวันนี้ชมรมบาสเกตบอลกำลังจัดการแข่งขันและเปี้ยนจี้เฉินคนโปรดของคุณก็อยู่ที่นั่นด้วย ในไม่ช้าเจียงชาชาก็หยิบกระเป๋านักเรียนของเธอขึ้นมาแล้ววิ่งไปที่สนามบาสเกตบอลกับหลินเสี่ยวเซียวทันที แน่นอนว่าเธอไม่ได้มาพบเปี้ยนจี้เฉินแต่มาเพื่อดูเด็กผู้ชายที่หล่อๆในโรงเรียนมัธยมเสินจริง ช่างวิเศษเหลือเกินที่ได้สละเวลารอรถหรูมันสุดยอดมาก อย่างไรก็ตามอีกไม่นานเธอก็จะไม่คิดเช่นนั้นอีกต่อไป เพราะตอนนี้ภายใต้ท้องฟ้าสีครามสวยงามข้างสนามบาสเธอถือไอศกรีมรสมัทชะอยู่ มัทฉะเป็นรสชาติที่โปรดปรานของเธอ สีหน้าของเธอควรจะมีความสุขเหมือนกับลูกสุนัข แต่สมมุติฐานคือถ้าเธอไม่ทำไอศกรีมหล่นครึ่งหนึ่ง และถ้าครึ่งหนึ่งตกลงบนผมของหญิงสาวตรงหน้าเธออย่างแม่นยำนั่นคงจะดีกว่านี้ เจียงชาชาไม่เคยคาดหวังว่าวันนี้เธอจะโชคร้ายขนาดนี้ได้ไปชมเกมบาสเกตบอลกับหลินเสี่ยวเซียวเป็นครั้งแรกในรอบศตวรรษ และหลินเสี่ยวเซียวผู้ขี้โกงคนนี้ก็เบียดเสียดเข้าไปในฝูงชนเพียงเพื่อดูชายผู้มีกล้ามในสนามบาสเกตบอล และบังเอิญชนเข้ากับเธอจนทำให้เซโดยบังเอิญไอศกรีมของเธอเล็งไปที่ผมของหญิงสาว แม้ว่าเธอจะขอโทษอย่างจริงใจและจริงใจนับครั้งไม่ถ้วน แต่หญิงสาวตรงหน้าเธอยังคงขมวดคิ้วอย่างเสียใจด้วยสีหน้าที่แสดงว่าเธออยากจะร้องไห้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่โชคร้ายที่สุด แต่สิ่งที่โชคร้ายที่สุดคือเด็กผู้หญิงคนนี้ถือขวดน้ำแร่อยู่ในมือ และสวมเสื้อยืดตัวใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับเปี้ยนจี้เฉินโดยเฉพาะ ลายบนนั้นเป็นอวตารเวอร์ชั่นคิวของเปี้ยนจี้เฉินซึ่งน่ารักมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเธอคือหนึ่งในแฟนๆหลายพันคนของเปี้ยนจี้เฉิน น้ำแร่ที่เธอถือนั้นเตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับเปี้ยนจี้เฉินที่กำลังเล่นอยู่ในสนาม เดิมทีทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ข้อดีคือเธอเป็นรองประธาน รองประธานที่เคยรักเปี้ยนจี้เฉินมากจนสามารถทำเรื่องบ้าๆได้ทุกประเภท เมื่อแฟนๆที่อยู่ตรงหน้าเธอเห็นสีหน้าของเธอก็เศร้าและซีเซียว ราวกับว่าเธอเจอสัตว์ร้ายตัวหนึ่งและตัวสั่น ดวงตาที่น่าสงสารของเธอก็เปลี่ยนไปราวกับจะระเบิดออกมาและเสียน้ำตาภายในเสี้ยววินาที อย่าเพิ่งตื่นเต้นไปฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เจียงชาชาเกาหัวของเธออย่างวิตกกังวลและพูดว่า ฉันไม่ได้ใช้ไอศกรีมนี้เพื่อมุ่งเป้ามาที่คุณเพราะเปี้ยนจี้เฉินจริงๆ เธอไม่ได้เอ่ยถึงคำพูดนั้นเป็นการตอบแทนและการเอ่ยถึงเปี้ยนจี้เฉินเพียงแต่ทำให้มันเข้มขึ้นเรื่อยๆวินาทีต่อมาจมูกของแฟนเกินคนนี้รู้สึกเปรี้ยวและเธอก็หลั่งน้ำตาอย่างรวดเร็ว และเธอก็แผดเสียงดังราวกับว่าเจียงชาชาทำสิ่งที่ชั่วร้ายกับเธอ เฮ้อย่าร้องไห้นะฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ เจียงชาชายังคงอธิบายต่อไปโดยไม่ร้องไห้ ทันทีที่หญิงสาวร้องไห้เธอก็เริ่มตื่นตระหนกเธอทนไม่ไหวที่ผู้หญิงร้องไห้มากที่สุด เธอกำลังมองหาทิชชู่ในกระเป๋านักเรียนของเธอ รองประธานคุณทำอะไรลงไป เสียงที่เย็นชานี้ดังมาจากด้านหลัง เสียงอื่นๆดูเหมือนจะลดเสียงรบกวนให้เขาโดยอัตโนมัติ เจียงชาชาร่างกายแข็งทื่อและหันหลังกลับ ในเวลานี้ถึงเวลาพักและเปลี่ยนตัวกลางเกม หลินเสี่ยวเสี่ยววิ่งหนีไปเป็นเวลานานแล้ว เธอไม่รู้ว่าเธอกำลังมองหาหนุ่มหล่อของเธอหรือเธอแอบไปซ่อนตัวอยู่ไกลๆเมื่อเห็นอะไรบางอย่างผิดปกติ ทันทีที่เขาปรากฏตัวฝูงชนก็หลีกทางให้เขาโดยอัตโนมัติ เธอสัมผัสได้ถึงสายตาของคนอื่นๆที่กำลังรอชมการแสดง คนหนึ่งคือรองประธานที่รักเปี้ยนจี้เฉินมากจนแทบคลั่ง และอีกคนคือแฟนคลับที่น่าสงสารของเขาซึ่งมีไอศกรีมทิ่มไปที่ผมของเธอ เจียงชาชาสามารถจินตนาการได้ว่าคนอื่นกำลังคิดอะไรอยู่ และเธออาจจะจินตนาการถึงสถานการณ์ที่เธอรังแกเด็กผู้หญิงคนนี้ด้วยความหึงหวงแล้ว ดวงอาทิตย์ตกช้าในฤดูร้อนแต่ณจุดนี้ท้องฟ้ายังคงเป็นสีฟ้า เปี้ยนจี้เฉินเดินมาจากสนามบาสเกตบอล เขาสวมผ้าคาดผมสีดำบนหน้าผากซึ่งเข้ากันกับเขามาก เขาสวมเสื้อกล้ามบาสเกตบอลที่สะอาดตา เพราะเขาเพิ่งออกกำลังกายอย่างหนักผิวของเขาจึงชุ่มไปด้วยเหงื่อบางๆในเวลานี้ เขาเงยหน้าขึ้นงอข้อนิ้วและค่อยๆเช็ดคางด้วยหลังมือของเขา เหงื่อร้อนไหลลงมาจนถึงลำคอของเขาดวงตาเหล่านั้นมองดูเธออย่างไร้อารมณ์ เจียงชาชามองดูเขาดวงตาของเธอชัดเจนใสสะอาดและมีน้ำใจ เขารีบมองออกไปและมองไปที่หญิงสาวที่กำลังร้องไห้ เขาเป็นหนึ่งในคนที่เธอคุ้นเคยมากที่สุดในเสินจริง เจียงชาชาคิดว่าเขาคงไม่สรุปอย่างไร้เหตุผลว่าเป็นความผิดของเธอโดยไม่ถามถึงสถานการณ์ แต่ความจริงกลับตบหน้าเธออย่างแรง ทำไมคุณถึงมุ่งเป้าไปที่ผู้บริสุทธิ์คนอื่นๆ เขามองเธอด้วยสายตาที่เย็นชา ในที่สุดเขาก็ยื่นกระดาษทิชชู่ให้หญิงสาวเป็นการส่วนตัวเพื่อแสดงการขอโทษและปลอบใจเธอ เจียงชาชายืนอยู่ด้านข้างและมองดูเธอโกรธมากจนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเจ็บปวด เธอใช้โทรศัพท์มือถือของเธอโดยตรงและส่งข้อความถึงหลินเสี่ยวเซียวอย่างฉุนเฉียว โดยบอกว่าเธอจะกลับบ้านโดยไม่ดูเกมบ้าๆนี้ต่อไปเพราะเธอมีอะไรต้องทำ เธอออกจากสถานที่ผีสิงแห่งนี้และเดินไปรอบๆโรงเรียนเพียงลำพัง ดวงอาทิตย์เหนือศีรษะของเธอยังคงแผ่ความร้อนออกมาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และเจียงชาชารู้สึกว่าผมของเธอเปียกมาก เจ้าของร่างเดิมทำหลายอย่างแบบนี้กับผู้หญิงที่เคยชอบเธอมาก่อน เมื่อเธอโกรธแต่เปี้ยนจี้เฉินกลับไม่เลือกปฏิบัติและเข้าใจเธอผิดแบบไม่ได้ตั้งใจ จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากเมื่อเธอเข้าสู่เกมเสงเครงนี้ เจียงชาชากำลังเดินอยู่บนเส้นทางในโรงเรียนเธอรู้สึกโกรธมากจนดูเหมือนเม่นตัวน้อย และเธอไม่ชอบทุกสิ่งที่เธอเห็น เธอเดินก้มหัวลงเตะก้อนกรวดบนถนนด้วยรองเท้าหนังอันมีค่าของเจ้าของร่างเดิมโดยไม่ต้องกังวลใดๆ อย่างไรก็ตามเธอลืมไปว่าวันนี้เธอโชคไม่ดีเป็นพิเศษ ด้วยเสียงปังเจียงชาชาร่อนลงบนพื้นและจูบมันอย่างหลงไหล ผิวหนังที่ข้อเท้าของเธอดูเหมือนจะแตกและมีเลือดออก เจียงชาชาให้ตายเธอดีมาก เธอแค่เงยหน้าขึ้นและพ่นลมหายใจอย่างหดหู่ เพื่อปัดเศษหญ้าที่ติดอยู่กับผมของเธอต่อหน้าต่อตาเธอออกไป ทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าอยู่ตรงหน้าเธอ และไม่นานหลังจากนั้นรองเท้าบาสเกตบอลสีขาวก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเธอ จบบทนี้ บทที่เก้าสิบห้า คำขอโทษของเปี้ยนจี้เฉิน เปี้ยนจี้เฉินกำลังมองดูเธอ เปลือกตาของเขาลดลงขณะที่ดวงตาของเขาที่ชัดเจนถูกลมพัดเปิดออก เจียงชาชาก็มองเห็นแสงสลัวในดวงตาของเขา บางครั้งเธอสงสัยว่าเธอได้รับผลกระทบด้านลบจากอดีตของเจ้าของร่างเดิม หากเธอไม่ใช่ผู้เล่นเกม Be Love Affair และไม่มีฟิลเตอร์ให้เขา เธอจะยังคงประทับใจเขาอยู่ในใจหรือไม่ เหมือนที่เธอทำตอนนี้หรือจริงๆแล้วสิ่งที่คล้ายกันเคยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว ตัวอย่างเช่นเธอกำลังเดินบนเส้นทางที่เปี้ยนจี้เฉินมักจะเดินในโรงเรียนและบังเอิญไปพบเขา มันเป็นวันที่อากาศสดใสเช่นกัน เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะพายกระเป๋านักเรียนไว้ด้านหลังด้วยมือข้างเดียว และสวมชุดหูฟังบลูทูธตัวเดียว เขายืนอยู่ที่นั่นท่าทางของเขาเย็นชาและไร้มนุษยธรรม ความเกียจคร้านที่ฝังแน่นอยู่ในกระดูกทำให้ผู้คนอดไม่ได้ที่จะหยุด เจียงชาชาหยุดอยู่ครู่หนึ่งจริงๆ แต่เนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองนั้นน่าอึดอัดใจและซับซ้อน เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายเธอจึงรีบหลบตาและเร่งฝีเท้าเพื่อหลบหนี แต่ในที่สุดเปี้ยนจี้เฉินก็สังเกตเห็นเธอและเขาก็เรียกชื่อเธอ เธออดไม่ได้ที่จะหยุดและหันกลับมามองเขา เขายกมือขึ้นแล้วกดชุดหูฟังบลูทูธดวงตาอันห่างไกลของเขาจ้องมองไปที่เธอและเขาพูดอย่างเงียบๆ ฉันจะไม่ใช้ถนนสายนี้อีกในอนาคต ตอนนั้นเธอตกตะลึงเธอไม่เข้าใจจริงๆ และเธอก็ถามเขาอย่างโง่เขลาว่าเขาหมายถึงอะไร อย่าตามฉันมาอีก เขาพูดอย่างเย็นชาน้ำเสียงของเขาเย็นชาราวกับก้อนน้ำแข็งที่เย็นที่สุดในขั้วโลกเหนือ เจียงชาชาก็เข้าใจในไม่ช้า เวลาผ่านไปไม่นานเจ้าของร่างเดิมก็ข่มขู่ว่าจะทำร้ายตัวเอง เขาจึงคิดเสมอว่าเธอเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของเธอแล้วจึงใช้วิธีสะกดรอยตามเขาอย่างเงียบๆ หลังจากนั้นมีความเข้าใจผิดมากเกินไป แค่ว่าเธอไม่ได้จำเรื่องแบบนี้โดยเฉพาะ การจดจำชีวิตที่ไม่น่าพึงพอใจมักมีแต่ทำให้ผู้คนเจ็บปวดมากขึ้น ดังนั้นเธอจึงมักจะจดจำสิ่งที่มีความสุขทุกครั้งที่คิดถึงมัน มันก็เหมือนกับการถือขนมชิ้นหนึ่งและมีรสหวาน เธออยากเป็นดอกทานตะวันที่ตามแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพืชที่แข็งแรงที่จะเติบโตอีกครั้งเมื่อสายลมฤดูใบไม้ผลิพัดมา แต่ความจริงดูเหมือนจะขัดแย้งกับเธอ ความเข้าใจผิดดังกล่าวได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งตามปกติ คนดีเธอเพิ่งให้ของขวัญชิ้นใหญ่แก่เปี้ยนจี้เฉินเหรอ เจียงชาชารีบลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วไม่นานหลังจากที่เธอยืนหยัด เธอก็ก้มลงอีกครั้งและหยุดชั่วคราว เธอขมวดคิ้วด้วยความเจ็บปวดและกรีดร้อง เธอวางมือบนข้อเท้าแล้วก้มศีรษะลงเพื่อตรวจสอบบาดแผล บริเวณข้อเท้าเจ็บและยังสกปรกอยู่มีฝุ่นและกรวดเล็กๆติดอยู่บนเนื้อสีชมพู ไม่น่าแปลกใจเลยที่มันจะเจ็บมากเธอไม่ได้จงใจกระทำการอนาถ อย่างไรก็ตามเสียงทุ้มๆของชายคนหนึ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง คุณจงใจทำร้ายตัวเองหรือเปล่า คุณต้องการดึงดูดความสนใจของฉันหรือเปล่า เจียงชาชาคุณไม่เหนื่อยเหรอ ใช่เหนื่อยฉันเหนื่อยแน่นอนฉันถูกคุณเข้าใจผิดทุกครั้งแล้วมันเหนื่อยมาก เจียงชาชาจึงพูดอย่างโกรธโกรธ ฉันเหนื่อยมากที่โดนคุณเข้าใจผิดทุกวัน พรุ่งนี้เช้าฉันคงไม่รอดพรุ่งนี้ส่งรถมารับศพฉันให้ตรงเวลาด้วย เปี้ยนจี้เฉินเธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไร ระบบยังประหลาดใจโฮสทำไมคุณโหดร้ายขนาดนี้คุณถึงกับดุตัวเองเลยด้วยซ้ำเมื่อได้ยินสิ่งที่พูดเจียงชาชาก็ส่งเสียงกลบด้วยอารมณ์ไม่ดี เปี้ยนจี้เฉินขมวดคิ้วและมองดูเธออย่างเงียบๆเขาเห็นเธอนั่งอยู่ตรงนั้นดูราวกับลูกบอลเล็กๆขาเรียวยาวให้ความรู้สึกเหมือนเยือกเย็น เนื่องจากเธอก้มหัวลงผมด้านหลังจึงร่วงหล่นลงมาจนถึงหน้าอก ทำให้เธอบอบบางและน่าสงสารมากยิ่งขึ้น เนื่องจากความเจ็บปวดคิ้วอันละเอียดอ่อนของเธอจึงขมวดเข้าหากัน และดวงตาของเธอก็สั่นไหวในทุกๆพริบตาซึ่งค่อนข้างน่าสัมผัส วันนี้เธอเปลี่ยนไปมาก เปี้ยนจี้เฉินไม่แน่ใจสักครู่ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจและเพิ่งได้รับบาดเจ็บจริงๆเจียงชาชายังคงนั่งอยู่ตรงนั้นเธอกอดเข่าของเธออย่างหดหู่ ราวกับว่าเธอไม่อยากลุกขึ้นจริงๆเธอกล่าวต่อไปว่า ฉันถูกใครบางคนชนขณะเดินเข้าไป แล้วไอศกรีมที่ฉันถือก็บังเอิญไปชนกับผมของเธอ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นลืมไปซะเถอะ เพราะคุณจะไม่เชื่อที่ฉันพูดเพราะไม่ว่ายังไงฉันก็เลวทราม เขาไม่ตอบคำถามของเธอแต่ถามว่า ข้อเท้าของคุณโอเคไหม ไม่เป็นไรฉันจะตัดมันทิ้งทีหลัง เปี้ยนจี้เฉินเงียบ เห็นได้ชัดว่าเป็นคำพูดที่เกินจริงและไร้สาระแต่เมื่อเธอพูดอย่างจริงจังมันก็ดูจริงจังมาก รัศมีสีชมพูส้มเล็กๆปรากฏบนเส้นขอบฟ้า เมื่อเห็นเธอดูโกรธราวกับว่าเขาทำผิดกับเธอในเรื่องใหญ่โต เปี้ยนจี้เฉินไม่มีทางเลือกอื่นทันใดนั้นเขาก็พูดอย่างอดทนและถ่อมตัว ลุกขึ้นเถอะฉันจะพาคุณไปห้องพยาบาล ถ้าฉันลุกขึ้นเมื่อคุณพูดอย่างนั้นฉันน่าอายขนาดนั้นเลยเหรอ คุณนั่นแหละที่เข้าใจฉันผิดคุณพูดทั้งดีและไม่ดีฉันจะทำอะไรได้อีก เปี้ยนจี้เฉินมีอาการปวดหัวอย่างอธิบายไม่ถูก ตอนนี้เธอดูเหมือนเม่นและทันใดนั้นเธอก็จะแทงเขาเป็นครั้งคราว เมื่อหญิงสาวตรงหน้าเริ่มดื้อรั้นและสับสน ดูเหมือนว่าวัวสองสามตัวก็ไม่สามารถดึงเธอกลับมาได้ เจียงชาชากลอกตาของเธอด้วยความโกรธ จู่ๆเธอก็ยืดตัวขึ้นราวกับว่าเธออยากจะยืนขึ้น แต่เนื่องจากบาดแผลนั้นเจ็บปวดเกินไปเธอจึงไม่สามารถยืนได้สักพัก หลายปีแห่งการเลี้ยงดูภายใต้อิทธิพลของครอบครัวชนชั้นสูง ทำให้เขายื่นมือออกไปเพื่อสนับสนุนเธอ เจียงชาชาก็ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้และโยนตัวเธอเข้าไปในอ้อมแขนของเขา ผู้ชายที่เพิ่งออกกำลังกายเสร็จ สิ่งที่เธอได้กลิ่นในขณะนี้คือลมหายใจอันอบอุ่นของชายคนหนึ่ง มันเป็นกลิ่นสะอาดและสดชื่นโดยไม่มีกลิ่นเหงื่อ เมื่ออุณหภูมิร่างกายของคนสองคนสัมผัสกันความคลุมเครือก็ดูเหมือนจะร้อนขึ้นอย่างเงียบๆ ใบหน้าของเจียงชาชาเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างรวดเร็วจากลมหายใจของเขา เปี้ยนจี้เฉินหลับตาลงและเห็นหญิงสาวถูกฝังอยู่บนหน้าอกของเขา และเธอเงยหน้าขึ้นอย่างเงียบๆเธอจ้องมองเขาด้วยดวงตาดำที่สวยงามคู่หนึ่ง ขนตาของเธอยาวและโค้งงอสักครู่หนึ่งหัวใจของเขารู้สึกแปลกใจ ก่อนที่เปี้ยนจี้เฉินจะเข้าใจสิ่งที่เขารู้สึกในตอนนี้ จู่ๆเจียงชาชาก็มีใบหน้าที่เย็นชา เธอยื่นแขนของเธอออกแล้วผลักเขาออกไปอย่างแรง เธออดทนต่อความเจ็บปวดและเดินมานั่งบนม้านั่งริมถนน เธอเรียกอันหลิวลี่ให้มารับเธอและพาเธอไปที่ห้องพยาบาล ลมอันอบอุ่นพัดมาในตอนเย็นกลิ่นหอมที่แขนของเขาเจือจางลงอย่างช้าๆ เขายืนอยู่ที่นั่นด้วยสีหน้าสงบ เขาสับสนเล็กน้อยเกี่ยวกับรองประธานคนปัจจุบัน หากเธอยังคงสะกดรอยตามเขาและจงใจทำร้ายตัวเองต่อหน้าเขา เธอก็จะไม่ปฏิเสธที่จะให้เขาส่งเธอไปที่ห้องพยาบาล สิ่งที่เธอพูดดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริง ในไม่ช้าเพื่อนสาวของเธอก็มาถึงตรงเวลาและสนับสนุนเธอ และทั้งสองก็จากไปอย่างช้าๆและพระอาทิตย์ก็เริ่มลับขอบฟ้า เจียงชาชาไม่ได้มองเขาราวกับว่าเขาเป็นอากาศที่โปร่งใส เปี้ยนจี้เฉินทำได้แค่ขมวดคิ้วและกลับบ้านด้วยวิธีเดียวกัน เขาค้นหาทางออนไลน์ว่าจะให้อะไรเพื่อเป็นการขอโทษผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นนักเรียนหญิงมัธยมปลาย เมื่อดูคำตอบยอดนิยมหลายคำตอบบนอินเทอร์เน็ต คำตอบมาตรฐานก็เหมือนกันทั้งหมด สาววัยนี้ชอบที่จะดูสวยการให้ลิปสติกแบรนด์เนมสร้อยคอหรือเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆหรือช่อดอกไม้ไม่ใช่ของขวัญราคาแพง แต่สามารถทำให้อีกฝ่ายรู้สึกถึงหัวใจของคุณได้ แต่สถานที่ตั้งของคำตอบเหล่านี้ คือคุณวางตำแหน่งตัวเองเป็นแฟนหรือมีความชื่นชอบผู้หญิงในแบบนั้นใช่ไหม เปี้ยนจี้เฉินขมวดคิ้วและค้นหาอีกครั้งว่าเขาควรให้อะไรเป็นการขอโทษเพื่อนร่วมชั้นธรรมดาธรรมดา คำตอบล้วนยุ่งเหยิงและเขาก็ปิดเบราว์เซอร์ด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ในที่สุดเขาก็โพสต์ข้อความบนฟอรัมของโรงเรียน โดยถามแฟนๆของรองประธานว่าเธอชอบอะไรมากที่สุด วันรุ่งขึ้นเปี้ยนจี้เฉินมาโรงเรียนและกำลังจะขึ้นไปชั้นบน ชั้นเรียนของเขาและเจียงชาชาค่อนข้างใกล้กัน ในขณะที่เดินขึ้นบันไดเขาเหลือบมองข้อความ เด็กชายทำธุระให้บอกเขาว่าของถูกส่งมาครบถ้วนแล้วเขาขยับนิ้วแล้วพูดว่า ตกลง จากนั้นเขาก็ขึ้นไปชั้นบนต่อ เมื่อเขาเดินผ่านชั้นเรียนของเจียงชาชาเขาได้ยินเสียงความวุ่นวายอยู่ข้างใน เสียงหัวเราะไม่มีที่สิ้นสุดเปี้ยนจี้เฉินอดไม่ได้ที่จะชะลอตัวลง เขาขยับตาและมองเข้าไปข้างใน หน้าต่างตรงหน้าเขาเปิดกว้างให้เขาเมื่อมองจากมุมของเขา เขาบังเอิญเห็นสาวสวยจากเมื่อวานอยู่ตรงกลางขอบเขตการมองเห็นของเขา เหมือนกับเลนส์กล้องที่โฟกัสอัตโนมัติรูปร่างของเธอชัดเจนเป็นพิเศษในฝูงชน ในห้องเรียนที่สว่างไสวและมีแสงสว่างเพียงพอ เด็กผู้หญิงในเครื่องแบบกำลังนั่งอยู่บนโต๊ะ กระโปรงสั้นของเธอคลุมต้นขาสีขาวคู่หนึ่งของเธอที่กำลังแกว่งไปมาอย่างสนุกสนาน และบาดแผลที่ข้อเท้าขวาของเธอก็ถูกพันด้วยผ้าพันแผล สัมผัสสีขาวเหมือนหิมะนั้นดูพร่างพราวเล็กน้อยเมื่ออยู่กลางแสงแดด เธอถูกรายล้อมไปด้วยผู้คนมากมายซึ่งดูเหมือนจะเป็นแฟนๆของเธอ กลุ่มคนที่ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เปี้ยนจี้เฉินก้าวไปข้างหน้าอย่างสงบและยืนอยู่ข้างหน้าต่าง ในโพสต์ในโรงเรียนเมื่อวาน แฟนๆของเจียงชาชาบอกเขาว่ารองประธานชอบดอกกุหลาบมากที่สุด เขามองไปที่ห้องเรียนแล้วมองดูแต่เขาไม่พบช่อกุหลาบที่เขาส่งมา ในที่สุดในมุมที่ไม่สะดุดตาอย่างยิ่งเขาก็ค้นพบสัมผัสของสีแดง ดอกกุหลาบที่เขาเพิ่งส่งให้ถูกโยนลงถังขยะอย่างไม่ใส่ใจ ดวงตาของเปี้ยนจี้เฉินซีดลงอย่างมาก เขามองดูเธออีกครั้งเธอมีของขวัญมากมายวางอยู่ข้างๆเธอช่างเจิดจ้ามาก มันเป็นสัมผัสที่มีสีสันที่สุดในฤดูร้อนเธอสดใสด้วยรอยยิ้มที่สดใส และดูเหมือนเธอจะเปล่งประกายด้วยการใช้นิ้วเล่นผมบนหน้าอกของเธอ เธอพูดคุยหัวเราะกับพวกเขาและค่อนข้างมีความสุข จบบทนี้